KING FARM GROUP ภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ปุ๋ยคุณภาพสูง 3 สูตรเฉพาะสำหรับการปลูกข้าวได้แก่ อาเอริโนบูอิ วิโอกอเอ็นเฮน และลุนเครูโอกดอง ด้วยสูตรพิเศษที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าและผ่านการวิจัยอย่างละเอียด ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มผลผลิตแต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพของเมล็ดข้าวให้ตรงตามความต้องการของเกษตรกร อาเอริโนบูอิมีส่วนประกอบของไนโตรเจนฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมที่สมดุล ช่วยให้รากข้าวเติบโตแข็งแรงแตกกอเร็วลำต้นแข็งแรงและใบเขียวสดลดอาการใบเหลือง และเพิ่มการดูดซึมสารอาหาร VO เกาเอ็นแฮนเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับช่วงออกรวง และเมล็ดข้าวสุกด้วยโพแทสเซียมสูง ช่วยให้เมล็ดข้าวสุกเต็มเมล็ดมันวาว และเพิ่มความต้านทานต่อโรคในขณะที่ลุนเครูอกดอง ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาการล้มของต้นข้าว และการสุกไม่พร้อมกันด้วยสูตรที่อุดม ไปด้วยฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมทำให้ต้นข้าวสั้นลำต้นหนาและเก็บเกี่ยวได้พร้อมกัน KING FARM GROUP มุ่งมั่นในคุณภาพ และประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม พร้อมยืนเคียงข้างเกษตรเพื่อการผลิตที่ยั่งยืน สร้างผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ และเมล็ดข้าวที่สวยงามอร่อย ติดต่อเราผ่านทาง 0989349980 เพื่อรับคำปรึกษาและสั่งซื้อ